สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็ อยู่กับ Mesara นะคะ ก็จะมานำเสนอการที่จะปิดแจ้งเตือนของเพื่อนใน Facebook นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ รู้สึกรำคาญนะคะสำหรับใครที่เจอการแจ้งเตือนจากเพื่อนที่เราไม่ได้อยากจะรู้นะคะ เวลาเราโพสต์ เพื่อนโพสต์ status หรือว่าคอมเมนต์อะไรกันอย่างเงี้ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดกันนะคะว่า เราจะปิดแจ้งเตือนนี้ไม่ให้มันเตือนเราอีกต่อไปยังไงนะคะ ก็ วิธีการเข้ามาตั้งค่านะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ ไปที่ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วให้เลื่อนไปที่การแจ้งเตือนเนาะ นี่ค่ะ ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ กดไปได้เลย ทีนี้เราเลือกที่ กิจกรรม เดี๋ยวสักครู่นะคะ การอัปเดตจากเพื่อนตรงนี้นะคะ การอัปเดตจากเพื่อนตรงนี้ ก็กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้นะคะ ปิดตรงนี้ ปิด โอเคนะคะ ทีนี้เราก็จะไม่ได้รับการอัปเดตอะไรแล้วจากเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีจากคนที่มาแจ้งเตือนอะไรเกี่ยวกับเราเท่านั้นนะคะ อันนี้เนาะก็นำมาฝากกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มีสาระนำมาฝากกันเนาะ ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ